ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนจอ Samsung A สามสิบ S นะครับ อย่างแรกเราก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ทุกบ้านมีกันอยู่แล้วในช่วงโควิดนะครับ นะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับ แล้วก็แซะไปเลยครับ เครื่องตัวนี้ก็เคยเปลี่ยนจอมาแล้ว เลยแซะง่าย นะครับ เครื่องตัวนี้จอมันดับมานะครับ นะครับ แล้วก็ขันน็อตชุดล่างชุดบนให้หมดเลยนะครับ น็อตสามารถปนได้หมดนะครับ เพราะว่ามีความยาวที่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นน็อต iPhone เนี่ยปนไม่ได้เลยนะครับ น็อต iPhone จะมีลักษณะที่ความสั้นความยาวนะครับ ต่างกันไปนะ แล้วก็ใช้เล็บแซะขอบบอดี้กลางนะครับ เพื่อที่เราจะ มาถอดแบตนะครับ สิ่งที่ผมชี้เนี่ยครับ ก็คือสายแพร แบตนะครับ แกะเพื่อ ไฟลัดวงจรนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็แกะสายแพรจอนะครับ เอาออกไปเลยเพื่อ ป้องกันความเสียหายได้นะครับ ก็ใช้ไพ่ แอลกอฮอล์นะครับ ที่ใช้แอลกอฮอล์เพื่อ มีกันทุกบ้านนะครับ ผมคิดว่ามีกันทุกบ้านนะครับ ช่วงโควิดมันต้องมีกันอยู่แล้วนะครับ แต่ ไม่มีก็ ถ้าเป็นจอนะครับ ใช้ไดร์เป่าผมก็ได้ แล้วก็น้ำมันรอนสันก็ได้นะครับ นะครับ ผมว่าใช้อุปกรณ์แซะให้มันอ้าก่อน แล้วก็ใช้ไพ่สอดไป แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์นะครับ ฉีด เพื่อให้มันไปโดนนะครับ คลาย กาวมันจะคลายตัวนะครับ แล้วเราก็ลูดไปเลยนะครับ ลูดขอบนะครับ มันจะออกยากหน่อยปุ๊บ จอตัวนี้ไม่ได้แตกมานะครับ แต่จอพัง เพราะว่าจอตัวนี้ เอ่อ ลูกค้าเปลี่ยนเอง แต่ไปซื้อจอใน ใน Lazada มา จอไม่แสดงผล หรือว่ามันดับไปเลยนะครับ เขาบอกมาแบบนี้ผมก็ จัดการให้นะครับ เพราะสินค้านะครับ มันก็จะมีหลายเกรดนะครับ ต้องเลือกดูกันดีๆนะครับ อย่างผม ผมซื้อร้านเนี่ยครับ ผมก็จะเอาเครื่องไปลองนะครับ ทำความสะอาดพวกกาวแล้วก็เศษกระจกนะครับ เพื่อเวลาเราประกบจอเนี่ยครับ หนึ่งเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ จอมันจะสนิทนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดดีๆนะครับ แต่ถ้าทำความสะอาดไม่ดีครับ มีเศษกระจกด้วยครับ จอก็ประกบไม่สนิท แล้วก็ พอเราประกบไปแล้ว ถ้ามีพวกเศษกระจกนะครับ อาจจะทำให้จอแตกได้ นะครับ งานตัวนี้ผมแนะนำ เป็นงานแท้นะครับ ถ้าจะเอาให้ดีนะครับ แต่ถ้า จอแพงเกินไป จอซัมซุงอาจจะมีราคาที่แพงนะครับ แล้วถ้า ใช้เป็นงานจอเกรด A ตัวนี้ผมใช้เกรด A นะครับ เพราะว่า คนที่เขา มาให้ผมรีวิวตัวนี้นะครับ เขาเอางานแค่พอใช้ได้นะครับ ผมก็จัดการให้เลย มันก็ใช้ได้นะครับ เล่นได้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เล่นเกมอะไรมาก โทรเข้าโทรออกเนี่ย ใช้ได้นะครับ สีอาจจะจางไปบ้างอะไรบ้าง แต่ ถ้าตัวรับได้ เขารับได้เราก็โอเค เราก็จัดการให้นะครับ ก่อนจะลงกาวเราลองจอก่อนนะครับ เพื่อจอไม่ติด จอมีปัญหาเราก็จะได้เอาไปเคลมได้ร้านที่เราซื้อนะครับ ครับ ผมก็ใช้กาว ที เจ็ดพัน รูดมาเลยข้างๆนะครับ แต่ไม่แนะนำเป็นงานจอธรรมดานะครับ ถ้าเป็นงานจอธรรมดาเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเสียเงินฟรีนะครับ เพราะว่า จอมันจะหนาเกินไปนะครับ แล้วก็เวลาประกบเนี่ยครับ มันจะไม่สนิท นะครับ ไฟนี่แลบโผล่มาแล้วนะครับ เพราะก่อนที่ว่าผมเปลี่ยนมาเยอะเลยครับ พวกจอเนี่ยครับ บางทีลูกค้าอยากได้ถูกเราก็ทำให้ไปเนี่ย แต่ใหม่ๆนะครับ ผมก็ ลองลองนะครับ ลองหมดนะครับ ตัวไหนดีไม่ดีครับ เราถึงกล้าพูดได้นะครับ เราก็ทดลองเลยครับ แต่มันไม่ work นะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ หลังๆผมก็จะเอางานตัวที่ว่าเคยทำพอใช้ได้ รับได้เราก็ทำให้ได้นะ อยู่ที่ความพอใจนะครับ ของละบุคคลนะครับ แล้วก็ใส่สายแบตไปเลยนะครับ แล้วก็ตามมัน ใส่ body กลางนะครับ แล้วก็ตามด้วยน็อตนะครับผม เวลาลงน็อตนะครับ เราลงให้ครบไปทุกตัวก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่ขันน็อต ทีเดียวนะครับ ให้มันลงให้มันลงก่อนนะครับ เราก็ได้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าผม ทำเอง อยู่ที่บ้าน ผมมีเครื่องผมก็ใช้เครื่องนะครับ แต่ว่า ผมก็ต้อง สาธิตให้มันง่ายที่สุดนะครับ คนดูได้ทำง่ายๆด้วยนะครับ สามารถทำเองได้จริงๆนะครับ ดูแล้วก็ต้องทำให้ได้นะครับ วิดีโอผมก็จะทำให้มันไวกว่าปกตินะครับ เวลาทำมันอาจจะช้ากว่านะครับ ไม่ได้ มาเก้านาทีสิบนาทีนะครับ แต่ว่า เราทำ เราก็ไม่อยากให้คนดูมันเบื่อนะครับ ดูแวบๆแวบๆอ๋อ เป็นแบบนี้ วิธีแกะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำได้นะครับ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดขอบกาว นะครับ กาวเก่านะครับ เพื่อใส่ฝาไปมันจะได้ไม่หนุน ฝาหลังมันได้สนิทนะครับ แล้วก็ลองใส่ก่อนนะครับ ลองดูว่าสนิท ถ้าสนิทแล้วก็ลงกาวได้เลยนะครับ เพราะว่าเผื่อเราไม่ลองไว้เนี่ยครับ เราใส่กาวไปแล้ว โอ้โห ดันไม่สนิท ทีนี้เราลงกาวแล้วมันก็จะเยิ้มทำงานลำบากแล้วนะครับ ก่อนเราจะลงกาวเราก็ลองปิดฝาดู เผื่อมันมีกาวเราก็ล้างนะครับ ได้ไม่ทำงานหลายรอบนะครับ นะ ดูว่าสนิทแล้วก็ฉีดกาวหน่อย แล้วก็ใช้ ยางก็ได้ครับ ยางรัดแกง ถ้าไม่มียางก็ใช้เทปใสก็ได้นะครับ ฝาให้กาวมันแห้งสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยมาเช็ด พวกกาวที่แห้งขอบๆที่หลังก็ได้นะครับ ถ้าผมเช็ดไว้ก่อนเนี่ยครับ หน้าจอมันจะได้ลงไปสนิทเลยครับ กาวมันจะไม่ค้ำนะครับ รัดยางไปแค่ทบเดียวนะครับ รัดมากไปเดี๋ยวจอมีปัญหานะครับ เอาแค่ให้กาวมัน แห้ง พอเสร็จแล้วผมก็จะใช้น้ำมันรอนสันเนี่ยครับ เช็ดพวกกาวนะครับ ที่มันแห้งนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ เช็ดไปทั้งฝาหลังและข้างหน้านะครับ ก็ อย่าลืมกดสับตะไคร้นะครับ กดกระดิ่งนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ
ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับผม